เป็นนกตั้งเฮาเนี่ย
เดี๋ยวนี้
บ่
เดี๋ยวไปดังทางโคเกต
เดี๋ยวพอแล้ว อยากกิน
ถ้ากันนั่งลง
ไปใส่
เขาสิมานั่งเบื้องนี้
เอาในตู้เย็นนะในตู้แช่นะ
นั่ง
เป็นไงแล้วก็แช่แต่ผม
อืม
เฮ้ย
เอาตัวอยู่ในตู้เย็นนะ
มาพี่ก็ได้
อืม
ของตุ๊กออกมาเดี๋ยวนี้เลยนิวมันกำลังไป
เป็นได้แกงหน่อไม้ค่ะ
อืม
เป็นจังไดแกงหน่อไม้
ทักทายสบายดีพี่น้องสบายดียามเย็นมาจ้ากินแกงหน่อไม้แซ่บๆเห็นอยู่บ่
ได้ยินจ้ะ เอาเดี๋ยวก็เอาทางเฮานั่งเราได้
เอาแบบกำนองนี่แหละซะ
เห็นอยู่บ่สุกเจ้าป้ากระโตกกันเลย
เอากระตอบ
แซ่บบ่ดิ ให้ได้ลงมือตำ
ป้ามันยังอันนี้ไม่ถูก
ตำละข่อย แกงนางนก
มาพี่น้องมากินแกงหน่อไม้ว่านนี่ก็กินเนาะเจ้ากินบ่เพิ่นหน่อยว่านนี่คือเจ้าไปแล้วค่ะ
หืม
คือเจ้าไปแล้วเมื่อวาน
ไปเวียก
กระโดดกันยางมาบ่
บ่เออย่างขึ้นมา
แกงหน่อไม้แล้วก็ตำปูม้าเขาตำเนาะ
อืม
ก็ไม่ได้ลาบปากกินน้ำเขาน้อยหนุ่ม
อืม
10 โชงหา
อาบเลย
มันฮ้อน
มันฮ้อน
อาบแล้วนะ
มันยังมาตาอากาศ
อืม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 ต้อง
ไม่เป็นไรค่ะมาหอนกินบ่เห็นตำบักหุ่งไม่ได้เด้อมันจะแกงหน่อไม้
มันก็จะลด
กระเจี๊ยบในถุงค่ะเก็บ
กินของฮ้อนฮ้อนของเมาเบา
ยินไปก็
เราอยู่หันทาแล้วบ่
ผู้บ่าวทหารเมื่อวานค่ะ
หืม
ผู้บ่าวทหารเมื่อวาน
น่าสน
ถ้าแบบผู้บ่าวทหารมาจ่ายเบี้ยป่ะ
เออมือวันพุธเป็นมือวันเสาร์
อืมอืมมือจานกระปุ่นเจ้า
มาแม่นางอีน้อยๆของมาขึ้นบ่
กล้องจะมันเป็นอย่างกล้องกระซูมออกมาได้เดี๋ยวนะ
เบิ่งคือบ่อยากหักเบิ่ง
เป็นแห้งนะโทรศัพท์กะ
ก็ว่าโทรศัพท์ยังใหม่ๆอยู่
อืมไม่เอาแต่ปีได้จะป่ะ
เบิ่งยังใหม่อยู่
เป็นหา6 ปีแล้วป่ะ
อืมต้องโทรศัพท์คนนั้น
แต่เขาแบบ เขาไปถ่ายคลิปมันยังลายดิสบายดีลูกป้ากี่ต้ม
อืม
กินเลยที่อา
ไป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 ล้างมือล้างตีนมาแล้วกินให้หมดก่อนในปากนะ
มาแล้ว
แค่นเด้อแค่นตัวนี้หามเอา เอาไป แค่นี้
เป็นได้แกงหน่อไม้
แซ่บ
แซ่บ แซ่บเนาะกินยังไงก็แซ่บ
เมื่อเขาก็คือหยังในแกงหน่อไม้กับตำ
ไปจิรอยังแซ่บเนาะมันไปจิรอนะ
อืม
มันแบบน้องไปขับไพ่มาเนี่ย พายุเขาเหยียดแห้งๆเนาะแต่โดนเขา
เขายังบ่เห็นนะ
เห็นในคลิป
อืม
เป็นกับปิวห้านอาหารกับปิว
อืม
ราคาเล็กค่ะ
อันนั้นเหม็นๆนี่แห้งมาก
มักคือกันหักอด
เป็นหยัง
มันจะมากินปากนะ
หืม
จังอด
จะไปสิไปดมกับผู้ใด ผัวก็จนเดึกจังมา
อืม
มันก็เศร้าแล้วเบิดกินก่อนละเอื้อย
แต่อายเนาะ แบบร่วมกันผู้บ่าวผู้สาวใหม่เนาะ
อืม
กินโตมันยังต้องหอม
งามแล้ว
บ่ให้ขาดตกบกพอง
บ่เอากระเดวเลยซะ
หืมคือเก่า คือเก่าก่อนนำ ก็เขาชอบแกงโตแหละเนาะหมักแกงโตใส่น้ำหอมเนาะแล้ว
โอ้เขาบ่มักแต่งนะเออแม่นแม่น เอาผัวแล้วก็เลี้ยวซาก
น้องมาหมักแต่งกับสะอาดเนาะ
บ่มักแต่งก็สะอาดใครแน่
สะอาดมาหมักแต่งกับ
อืม อันผู้ละคน
เนี่ยลูกผู้ขับปุ่นเจ้าผู้ก็ใส่จานให้ผู้
ผู้ละคนพาก็ได้ลูกหนึ่งประเทศมาหืดมาหาซะเนาะเออเมน
อืม เฮ็ดเหอะใส่ตัวเองหลาย
อืม
ล้างมือสะอาดแล้ว
ล้างมือสะอาด มาม่า
หืม
ใส่
อันหยัง
น้ำปลาหาสี
เอาน้ำปลาบ่
แม่
ลงมาจะเอาให้
อืมเป็นยังไง
เอาใส่อิ้วบ่ลูก
พระหมออื้อก็ใส่เป็นหน่วยเลย
เอามือยุบไปเด้อ เอาเป็นมือเอาน้ำ น้ำ
เยอะ
มันเค็มลูกพอละ
ช้อน กรุณาเอาช้อนมา ว่าเรียนดีเนี่ย บ้า
ได้บวงก็มีได้
เอาส้ม
ใช่ครับ
ส้มส้ม
ลืมมันนะเจเงินไปกินเฟอน้ำลืมเลย ตื่นนอนแล้วลืมเลยเงิน
ไป
ไปเงินบะ มันบะ
เงินใช่
มันขับรถเด้
ลำเงิน
น้องนะ น้องนะลูกนะบ่าว
อืม
ไปเลือดเดียวกันนะ
อืม
แกงหน่อไม้มี
แกงหน่อไม้
มาแม่
มาเด้อมาเด้อ
มึงดูสิเห็ดมัน
อืม
สมามาเป็นหน่วยเลย
หน่วยเดียว
เข้มทำไม
ห้า อืม
ใช่หลาย
เห็น เห็นบ่
กระถิน
กระถินมาแต่สายบนนี้มีได้ลูก
มีแต่ผักคะเลยลูก
ไม่จะพักขาแล้วเอาบ่
เอา
ไปกินมาได้หรอลูก
มากินมันนี่ ไม่อยากเล่นมาแล้วเย้เย้เอามาลูก จังหน่อยไปดิน
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
น้องใหม่เพชรนาสังไพ่ปะเกต
ปาโต ขอบคุณกินนะแม่
ถึงหอนเผ็ดเนาะ
ผู้บ่าวชวนไปนะ วัดทันใจวันนี้ก็
มาหอนผัดพิษ
วัดมหาโชค
ไม่เอาโคตรแช่
ถิ่นหนา กล้าไปบอกว่า
กินยังไป
มา
รถใหญ่
ก็เออ
โอ้ คือหาวแท้
ทุนใหญ่แค่นี้เนาะ
บ่เคยไปจากเถื่อแล้วแบบมันขี่รถไกล
ไกลๆ
หูนะ หมูหน่อยหูนะ เราจะเอาพวกกันไปบ้านของยังไปส่ง พวกอำนาจ โรงเรียนนายซีปีก
อืม
เอาไปดูตีนเดี๋ยวย่อไอ้ตีนนะ
ผักขา
แม่
อือหือ
อร่อย
อร่อย ป้าพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อ
เขาผมมักตัวสดๆแบบนี้นะ
บริษัทเนาะ
อืม
เป็นกามันนี่แหละแซ่บ หูดกิน
เอาหน้ามาดูแม่
เอาเองลูกใครเอาดูเดี๋ยวบีบเอาดูค่ะ
อาจจะเออ
เด็ดจอกค่ะลูก
ในตู้
บีบเอาบีบมาลูกใหญ่เลย
เอาบนนั่นกะ ปีบเอา
ยังมันลูกหรือเปล่า
โอ้โห
นั่นคือแม่ลงมาบ้านเนี่ย
เอาเควินไปใส่เงิน บอก
แม่เอาโทรศัพท์ไปออก
ไง
นี่ตั้งอยู่นี่บ่เห็นบ่ตาค่ะ
อืม อืม
อืม
เออ
อืม
ตักเอาไปขาวด้วยเนาะ
ขายบ่ได้
มามา
พอแล้ว
อืมเนาะ แบบแซ่บ
เอาสะเออ
อืม
มาไม่แต่แซ่ ไปสิ
อืมเอาเถอะ แม่มาเร็วสิ เสือปัวตักเลยนะ
เสือหนุ่งไปทหารไปอย่างไร เสือเนี่ยบ่จักหลดลมนะกะ เป้
อืม แซ่บแซ่บ
เออเออเออ40ก็เอาเฮ้ย มาจะเสียตืมให้
อืม
ครีมมาเลย
แม่อันนี้มันบ่
ไปแล้วลูก
มาเด้อมาเด้อกำลังกินเฮ้ย
หวานนะ
ตำข้าวปุ้น
อืม แถวคุยละ
เอาตอนกินนะครับ
เอาอย่าง
ไข่
ครีมอย่างไรครีมแบบยาทาฮะ
เออ
ไข่หมดเลย
มัน
เราลงแล้วเราก็ยังบ่ได้เป็นฝาเอาท่ายัง
มันบ่ได้มีโตเป็นหยัง
อืม
ป้าจะเป็นหัวเลยเนาะ
มันจะน่ะเผ็ดเผ็ดแกงน้ำมันกับเผ็ดอะไรกับเผ็ด
บ่แม่นมันฮ้อนเฮ้ยแล้วมาใส่กับมันเลยคือเผ็ด
อืม
เราต้องแกะ ใช่ได้แกะ ไม่ทานอย่าง
ใส่ร้ายของเรา
อ่ะกำลังมาทักครีมพอลา
ที่มันฮะ เออเห็นบอกก็บอกมึงเห็นบอก ดีกว่าไปซื้อตัวแพงๆเนาะอันนี้ผัดสองทับกับก็เห็นผลแหละ
อืม
เบิดเป็นเท่าใดอันนั้นก็เบิดเป็นล้าน
มึ อืม
ครีมแพงค่ะ
อืม
สามสุด
นี่แหละเห็นบอกกูบอกมึงไปซื้อครีมฟอร่ามาทากูบอก
ความของเออของเออจะโดนมันงามจะโดน
เอาตะกี้ฝ้าได้ของกระเฮียนก็มีฝ้าใส่ครีมฟอร่าอะไรเศร้าเลยแล้วก็บริใส่เลย
ก็ค่อยเอาใช้ มันค่อยมาเป็นสารกูมาติดสารแต่ช่วงกูเป็นสิวหั่นเด้แล้วกูป้า
อืม
ใส่โดนไปเลย
ขายโหลดมัน มึงขายไม่ในบ่หนาตอนเป็นฝ้า เนาะขายโหลดแบบนี้เนาะ
อืม
เดี๋ยวไปซื้อก็ซื้อเจอของปลอมเนาะก็เศร้าเนาะเอาไปขายของแท้อะ
อืมอันนั้นแหละ
ให้ไปอยากซื้อของแท้เนาะ
อืม
โทรมาอีกได้พวกเพิ่นฮะ ว่าเจ้าของแบรนด์ครีมกูทาฮะ
อืม
อืม ครีมอิเมยาฮะ เป็นอะไร
แม่อาจจะ
ออกอยู่บ่ใส่ดีอยู่บ่กูว่าบ่ออกว่ะ เอาใส่เบิดจักสุด สองกว่า เอาคือบ่ใส่อีกต่อเนื่องโว้ย
แม่ อาจจะวิน
อืมยาแล้วลูก
จะมาลาย มันจะออกมันก็ออกแต่ซองสุดกูแหละ ครีม
มันจะออกเอาแต่ชุดเดียว
อืม
เยอะยังออก สองสดเนาะ ใจกูเป็นเรือนพอ
อืม ตกกลางคืนบ่กุ้ม ตกกลางเว้นเหรอโอ้ยแพ้ เดือนปลายผม จำเขาบอกขายแง่เขามันจะขายเป็นคู่
มันก็เป็นคู่ฮาตะกี้ก็เป็นคู่ ครับฮะสีบัวสีฟ้าค่ะ
อืม
อิ่มมาซุมเจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ช่องมิ้นอินดี้เด้อขอบใจหลายๆที่เข้ามาติดตาม
เอาตักอีกนะเฮ้ย คือบ่มีหน่อ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย ตั้งนาทีเลยล่ะ
อืมอืมเออ
อืม
อืมเอาไหม
เป็นเอาไปค่ะ
กินไหมอีหมู